ชาวอำเภอดงเจริญค่ะได้มีการสืบสานประเพณีสู่ขวัญข้าวนะคะบูชาพระแม่โพสพนะคะเพื่อที่จะเป็นการสืบทอดศิลปวัฒนธรรมที่ดีงามนะคะประเพณีที่ดีงามรวมถึงเป็นการที่จะเรียกขวัญของชาวนาในปีนี้ด้วยค่ะ ที่บริเวณลานวัฒนธรรมชุมชนคนดงเจริญภายในลานวัดสำนักขุนเนนนะคะตำบลสำนักขุนเนนอำเภอดงเจริญจังหวัดพิจิตรสภาวัฒนธรรมอำเภอดงเจริญได้ร่วมกันกับอำเภอดงเจริญผู้แทนกลุ่มเกษตรกรและก็ชาวนาอำเภอดงเจริญค่ะประกอบพิธีสู่ขวัญข้าวหรือเรียกบูชาพระแม่โพสพหลังจากที่เกษตรกรชาวนานะคะเก็บเกี่ยวข้าวตามฤดูกาลเสร็จสิ้นแล้วและก่อนที่จะนำข้าวเปลือกนั้นขึ้นสู่ยุ้งฉางก็เป็นประเพณีวัฒนธรรมโบราณที่เกษตรกรอำเภอดงเจริญนั้นปฏิบัติสืบทอดต่อกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษจนถึงปัจจุบันค่ะ นายสิทธิพันธ์บุตรศรีนายอำเภอดงเจริญท่านบอกว่าประเพณีการสู่ขวัญหรือเรียกขวัญข้าวเป็นพิธีบูชาพระแม่โพสพซึ่งเป็นประเพณีเก่าแก่ที่กลุ่มเกษตรกรชาวนานั้นได้ดำเนินการมาตั้งแต่สมัยโบราณกาลนะคะแต่ปัจจุบันกำลังจะเลือนหายไปจากสังคมเกษตรกรรมของเกษตรกรชาวไทยสำหรับพิธีกรรม ของเกษตรกรนั้นเกษตรกรก็จะมีการนำข้าวเปลือกมากองรวมกันในบริเวณพิธีจากนั้นก็จะอัญเชิญรูปปั้นพระแม่โพสพมาตั้งบริเวณพิธีหน้ากองข้าวเปลือกแล้วก็มีสิ่งของเซ่นไหว้สังเวยเช่นบายสีอาหารคาวอาหารหวานผลไม้ข้าวตอกดอกไม้น้ำหอมธูปแล้วก็เทียนนะคะที่เชื่อว่าพระแม่โพสพนั้นชื่นชอบจากนั้นก็จะมีพิธีพราหมณ์หรือว่าหมอทำขวัญเนี่ยมาประกอบพิธีศักดิ์สิทธิ์อัญเชิญพระแม่โพสพนะคะลงมาประทับยังลานพิธีเพื่อที่จะรับเครื่องเส้นสังเวยโดยจะมีกลองปี่พาทย์ตะโพนระนาดชิงฉาบแล้วก็มีการบรรเลงนางรำแต่งตัวสวยงามเลยนะมารำถวายมือมารำถวายให้กับพระแม่โพสพให้ได้มีความสุขแม่โพสพมีความสุขข้าวก็จะดีเขาว่ากันอย่างนั้นนะคะขณะทำพิธีเป็นช่วงๆเนี่ยเกษตรกรชาวนาที่ร่วมพิธีก็จะพนมมือไหว้รับพระแม่โพสพให้ลงมาประทับอย่างรูปปั้นจากนั้นชาวนาก็จะมานั่งล้อมวงกันค่ะล้อมวงกันตรงกองข้าวเปลือกเนี่ยนะคะแล้วก็ร่วมเวียนเทียนไปมากันจนเป็นจำนวนครบ3รอบอันนี้พิธีการอันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นมงคลนะคุณ
ค่ะ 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 ค่ะแล้วก็หายากมากๆแล้วด้วยนะคะทางด้านของกำนันตำบลสำนักขุนเนนนะคะได้เล่าให้ฟังว่าสำหรับอำเภอดงเจริญเนี่ยเป็นเหมือนแหล่งอู่ข้าวอู่น้ำของจังหวัดพิจิตรค่ะเจ้าคณะอำเภอดงเจริญนะคะจึงเห็นว่าข้าวเนี่ยควรปลูกวันแม่และเกี่ยววันพ่อประชากรส่วนใหญ่นะคะเกือบ
นะคะ
90% ประกอบอาชีพทำนาปลูกข้าวและเมื่อชาวนาเก็บเกี่ยวข้าวนาปีแล้วเสร็จนะคะก็จะมีการเหยียบย่ำข้าวจึงมีการทำพิธีทำขวัญข้าวค่ะเพื่อเป็นการขอขมาพระแม่โพสพชาวนานะคะก็จะมีการมาร่วมประกอบพิธีต่างๆนะคะเพื่อเป็นการบูชาพระแม่โพสพแล้วก็เป็นการรับขวัญข้าวก่อนที่จะนำข้าวเปลือกเนี่ยมาเก็บเอาไว้นะคะแล้วก็ขึ้นสู่ยุ้งฉางเพื่อให้ลูกหลานเนี่ยได้สืบสานประเพณีต่อไปด้วย